ให้เด็กได้ปฏิบัติจริงทางการแสดงก็มีบ้างเขาชอบมาเข้ากล้องเขาชอบชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาเข้าใจนะคะขนาดอายุแค่นี้เองเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่ละคร
คอยป๊าป๊ามานะครับ นั่งลงนั่งลง มายังครับ
เขาก็บอกว่า
ลูกนั่งลงค่ะลูกนั่งลงก่อนนะคะ
ในชีวิตจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะห้ามตีกัน เขาแยกแยะได้หมดเลยเก่งมาก
คอยนั่งลงที่มีหมาบ้านโน้นวิ่งมาเปล่า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่มีพรสวรรค์หลากหลายด้านนะคะเดี๋ยวรอดูว่าโตมาเนี่ยจะเป็นลูกไม้ใต้ต้นคุณแม่นิดาหรือเปล่านะ
ลูกนั่งมองให้แม่นะ ลูกเป็นกู๊ดบอยไหม
เมื่อวานนี้กะว่าจะไขความลับจากน้องอีสเตอร์ซะหน่อย
กู๊ดบอยนั่งลงค่ะ
ถามว่าเรียกคุณนิกอะนิกคุณาทิพย์เพื่อนบ้านคุณแตงโมว่าอะไรเออว่าคุณนิกเขาเป็นอะไรกับพี่แตงโม
นั่งคอยป๊านะลูกนั่งลง ยังไม่มาหนูนั่งลงก่อนสิลูกหนูนั่งลงตรงนั้นแหละเออ
อีสเตอร์บอกว่าเป็นเพื่อน
เก่งมาก เก่งเก่ง ไม่เอาไม่เลียเท้านะ
รอดูต่อไปนะคะบอกว่าอีกสองปีเดี๋ยวรอเรียนจบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเอามาดูต่อกันที่สาวแซ่บคนนี้ดีกว่านะคะนอกจากเป็นนางเอกแล้วตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งให้เธอเลย mentor จักรจันทร์นั่นเองนะคะ
ไข่ หนูครับ ไข่ ไข่คนเก่งใช่ไหมลูก คอยป๊าป๊า อืม เก่งมากเลยเด็กคนนี้
ไปแล้วกับทางไทยรัฐทีวีสำหรับรายการ The Face Men นะคะ
คอย ป๊ามองหมาบ้านโน้นด้วยนะลูกนะ
นี่แหละค่ะ The Face Men Thailand ซีซั่นสามกลับมารอบนี้เจอกับสาวจักรจันทร์ค่ะสวยเปล่งปลั่งมากเลยนะคะ
มีเปล่ามีแมวเปล่า แมวกับหมามันมาเปล่า มันมาหาพี่ไข่ตุ๋นไหม
มาคุมบางเขตในฐานะ mentor นั่นเองค่ะแล้วก็ไม่นานมานี้เจ้าตัวยังลงรูปปกชุดว่ายน้ำที่ถ่ายไปเมื่อหลายปีก่อน
ตุน ไข่ตุ๋นกินน้ำหวานยัง
สวยมากคนกดไลค์กันเพียบคอมเมนต์ก็เยอะมากด้วยแล้วก็เชียร์ให้จักรจันทร์เนี่ยกลับมาถ่ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อีกครั้งค่ะอาจจะมีลุ้นหรือเปล่าไปฟัง
ไข่ตุ๋นกินข้าวกุ้งยังครับ มายังลูก ดูสิ ป้า
mentor จักรจันทร์หน่อยค่ะ
ป้าครับ